ปีนี้ก็เข้าสู่ห้าสิบขวบเต็มตัวแล้วนะครับนะ ชีวิตในช่วงวัยเด็กก็ไม่ต้องไปกล่าวถึงมากนะครับมันก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากหนุกหนานหนุกหนานไปวันๆนะครับ พอช่วงมาวัยรุ่นวัยทำงานนี่สิ ชีวิตก็ ผ่านจุดหักเหมาหลายจุดบทเรียนบททดสอบความท้าทายของชีวิต ผ่านมาหลายจุดหลายด่านโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับอื้อหือเรียกได้ว่าท้าทายเป็นอย่างมากนะ มาถึงจุดนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเลือกนะครับก็คือการปลูกต้นไม้อยู่กับบ้าน Work from home ทำงานอยู่กับบ้านนะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีเครื่องมือสื่อสารเป็นหลักครับช่วงนี้ชีวิตก็ slowly slow life ขึ้นนะครับทำงานที่บ้านได้อยู่กับบ้านได้ใช้ชีวิตได้อยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาตินะครับผมเห็นคุณค่าของชีวิตคุณค่าของธรรมชาติที่เราต้องใช้ชีวิตให้สอดคล้อง การปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับก็เป็นงานอีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกนะครับอยู่กับบ้านว่างๆจิตใจจะได้ไม่วอกแวกนะครับอ่าจะได้มีการพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับบ้านไม่ฟุ้งซ่าน เรียบๆเคียงๆอยู่กับธรรมชาติอันสวยงาม ที่เราปลูกสร้างรังสรรค์ขึ้นนะครับผม ได้ดูแลตัวเองรักตัวเอง ดูแลปลอบประโลมจิตใจตัวเอง ได้อยู่กับครอบครัว ได้ใช้ชีวิต slowly slow life ได้เห็นอีกแง่มุมหลายอย่างของการใช้ชีวิต จริงๆคนเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะสอดคล้องกับธรรมชาติแล้วก็ปรับสมดุลนะครับในการใช้เทคโนโลยีเครื่องมืออันทรงพลังตามเหตุและผลตามเหตุและปัจจุบันของมันไปนะครับเรียนรู้พัฒนาตัวเองลงมือทำเรียนรู้และพัฒนาตัวเองลงมือทำนี่แหละสำคัญนะครับ ซึ่งแตกต่างจากแต่ก่อนมากครับ แต่ก่อนนี้โอ้โหมุทะลุห้ำหันเขี้ยวเข็นเขี้ยวกำ มุ่งมั่น <laughs> ขยัน <laughs> ขยันมากเมื่อก่อนเนาะตอนนี้ ขี้เกียจมากครับผมวันวัน slowly slow life อยู่กับบ้านนะครับแต่เราเลือกใช้เครื่องมืออุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารอันทรงพลังเรียนรู้พัฒนาลงมือทำอดทนและเราคอยต่อเนื่องมีวินัยให้กับตัวเองนะครับนะกุหลาบก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเลือกสวยงาม